ตามกันต่อครับเกมวันนี้ยกที่2ครับคู่เอกของรายการ วันลุมพินีสัปดาห์ที่23ครับแปดแสนเล็กแดงน้ำเงินก้องไกล140 ปอนด์ครับที่คู่นี้ตกลงสู้กันครับหมัด 1-2 แปดแสนเล็ก ทิ่มหมัดซ้ายก้องไกลยังคล่อมอยู่แข้งซ้ายตามเข้าไป แข้งซ้ายก้องไกลเหนียวแล้ว อัดด้วยซ้ายฟันศอกขวาแปดแสนเล็ก แข้งซ้ายก้องไกล 1-2 แปดแสนเล็ก นี่ครับใครพลาดใคร การตกมือหล่นนี่มีสิทธิ์ลงเปด้วยกันทั้งคู่ครับ โอ้โหขึ้นมาซ้ายแล้วครับ เรียบร้อยกรรมการต้องนับก่อนครับ นับหรือเปล่า 1 2อ้าว นับถึง8ครับกรรมการ แข้งซ้ายหมัดขวาคืนแปดแสน นี่ครับ หนักจริงๆครับก้องไกลครับดูเหมือนไม่แรงครับลูกเมื่อสักครู่ครับแต่ว่าโดนจุดสำคัญพอดีครับ ฮุกซ้ายหมัดขวาคืนหมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดซ้ายโอ้ยแล้วก็ กรรมการ ยังไหวอยู่ครับ นับ ก้องไกลจะปิดบัญชีได้เลยหรือไม่ครับนี่ครับ เอาครับเหมือนฉลามได้กินข้าวเลือดตอนนี้ครับลุยเข้าไปหมัดซ้าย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  ยัดเข่าขวายัดโอ้ยตัดศอกซ้าย ทำไมฟันศอกขวา นี่ครับ นี่ครับขวา ยัดเข่าขวา ปังฟันศอกซ้ายขวางหน้าป้ายหน้า นี่ครับขึ้นหมัดซ้ายฟันศอกซ้ายก้องไกลแต่เล็กไม่มีอะไรจะเสียตอนนี้ครับ เริ่มจะฟื้นครับ ก้องไกลทำได้ไม่ได้นี่ครับหมัดซ้ายอีกแล้ว ฟันศอกขวาแปดแสนเล็กหมัดซ้ายก้องไกลหมัดขวาแปดแสนเล็ก นี่ครับฟันศอกซ้าย ขวาหน้ายัดเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นทางด้านก้องไกล เอ็นนี่มวยไทยครับโอ้โหสะใจครับแบบนี้ครับ เอาชนะ TKO ครับแปดแสนเล็ก พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ นี่ครับก้องไกลครับ ก็กลับมา ครั้งที่3ครับที่ต่อยวันลุมพินีครับสองไฟต์ก่อนหน้านี้ยังไม่เคยชนะใครครับ และวันนี้ครับ เอาชนะ TKO ยกที่2ครับแปดแสนเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิมไปแบบเด็ดขาดสวยงามครับ รับโบนัส 350,000 บาทไปแบบนิ่มๆครับนี่ครับ ดีใจแหละครับน้องเพราะว่าคาดหวังกับ ผลการชกวันนี้มากครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมบังรัตตาผิดพลาดประการใดขออภัยมาที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ